สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บครับผมแม็กกี้รัชดาพิเชษโชตินะครับผม
ครับผมบาสหัสนันครับ
ครับวันนี้เราก็อยู่กับ Mint Magazine นะครับผมที่
ร้าน COPINE ครับ
เราอยู่ในคอลัมน์ของ Mint Hangout นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ร้าน COPINE ที่สาทรซอย 9 นะครับเรามีอาหารมากมายเลย อันนี้เรียกว่าเป็น all day dining เลยก็ว่าได้นะครับคือมีอาหารให้เลือกสรรมากมายเลยนะครับเราวันนี้มีอะไรกินบ้าง
ว้าว เซวิเช่
เตรียมมาตั้งแต่บ้านแล้วโอเคครับผมตรงนี้อันแรกนะครับเป็น ceviche นะครับผมอันที่สองตรงนี้สเต็กนะครับผมชิ้นบักเบ้งเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็น chicken liver toast ตรงกลางนี้ครับเรียกว่าเป็น
เตรียมมาตั้งแต่ เซวิเช่ Chicken liver
signature เลยของร้านนี้นะครับเป็น
ถูก
riso pasta
Riso pasta
ตรงนี้คืออะไรครับ
อ๋อ Hoisin tomato นะครับ
mussel เป็น
มาโซ
mussel tomato sauce ใช่ไหมครับ mussel tomato นะครับผมตรงนี้เป็นกัมปาเดเดมเบสนะครับผมส่วนอันนี้
นะครับผม ครับผม เฟรนช์ฟราย
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
ครับผม
ชิมแบบให้หมด
แค่ชิมนะ
แค่ชิมแค่ชิมคุณเริ่มเลยคุณเริ่มก่อนเลย
ครับผม เดี๋ยวเอา toast ก่อนไหม toast ก่อน
toast ก่อนเราเปิดด้วย toast ก่อน
เราจะไม่ toast ใครนะครับผมพี่ เราจะ toast กันเอง
นี่เราชู
อย่าไปเดาเลยนะฮะนี่
ก่อนหนึ่งสองสามเอาไปดู
ไป
เอาไปดูอันไหนมาดู
มาดูกันอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ ตัวเป็นอาจารย์
อาจารย์นะครับผมไป5 4 3 2
สี่ ว่าไม่รู้เรื่องว่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่คือจะบอกว่าอันนี้เป็นตับไก่ที่มีแครนเบอร์รี่แทรกน่าเป็นแครนเบอร์รี่ไม่ก็ราสเบอร์รี่ตรงนี้ซึ่งมันหอมแล้วมันละมุนมาก ตรงนี้มันลงตัวมาก มีทั้งเค็มทั้งหวานทั้งเปรี้ยว มีกลิ่นเบอร์รี่ มี texture ทั้งกรอบทั้งนิ่ม
มันมีพริกไทยป่ะเนี่ยเม็ดเนี่ย
ถ้าผมรู้เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก่อนเลยผม
อันนี้ signature เขาเลยนี่
คืออะไรนะ
ริโซพาสต้า
ถูกต้องไป
นี่ เป็นไงมา โอ้5 4 3เอาพี่
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
สู้เลยสู้เลย
อืมอืมอืม
texture ดีมาก
เป็นยังไงเป็นยังไง
นุ่มมันแบบมันเหมือนไม่ใช่ข้าวปะ
มันเป็นข้าว
หรอแต่มันนุ่มเกินข้าวอ่ะ
มันอาจจะเป็นข้าวที่ทำมาจากแป้ง
เฮ้ย
ไม่ใช่ตัวนี้เอาจริงมันคือริซอตโต้ที่แบบว่าปรุงให้เหมือนพาสต้าเดาล้วนๆไม่น่าใช่
เพราะมันชื่อริโซพาสต้า
ริซอโต้พาสต้าเลยคิดว่าใช่แต่ว่าเอาจริง texture ของเมล็ดข้าวหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่ากำลังดี al dente กำลังดีเลยแบบหนุบหนุบหนับหนับนะแล้วมีความกรึบกรึบกรึบกับ
นุ่มมาก ดี ยังไม่ชัวร์ขออีกทีนึง
เป็นงึกโอ้โหไม่ชัวร์ด้วยมันเป็นงึกงึกงักงัก
ลองดูกัน มันเป็นงึกงึกอะไร
อะไรอ่ะ
ไปทางตลกอีกแล้ว
ไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบจริง
ไม่ชอบไม่ชอบนะ สู้ ต้องลองละ ว่าอาการมันเป็นยังไงไป
action คนเดียวเลยคนเดียวเลยตอนนี้
เฮ้ยอันนี้ดี
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีอร่อยเหรออันนี้คืออะไรอันนี้อะไรนะอ่านข้างล่างอ่านข้างล่างเอา
ตรงนี้ครับ
อันนี้คือ mussel tomato sauce ประมาณนั้น
แต่อร่อยมาก อ้าวรู้นี่
ไม่ถามให้คิวคุณไง
เฮ้ย
อุ้ยมีใส่ไวน์ด้วยกลิ่นมันออก
เนี่ย
พ่อผมเป็นเชฟ
มาเขาให้เป็นไง
หอย
มันไม่ใช่ไก่อยู่แล้วพี่ ไม่ใช่ไก่นะเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยแต่อันนี้อร่อยอร่อย
แต่อร่อยอร่อยผมขอ
ส่วนตัวเนี่ย
ปกติแต่ละคนชอบทานอาหารสไตล์ไหน
ส่วนตัวผมเนี่ยชอบญี่ปุ่นแล้วก็อาหารไทยแต่ถ้าเกิดให้เลือกเมนูเดียวเลยถ้าเกิดให้เลือกเมนูเดียวดีกว่า
เป็นยังไงญี่ปุ่น โหยากอะเพราะว่าผัดกะเพรากับหมูกระเทียมมันจะแข่งกันอยู่มันขี่กันมา
กะเพราหมูใช่ไหม
เออพี่เอาอะไร
เอาอันนี้อร่อยอ่ะ
ไหนลองก่อนนะ
กุ้งหน่อย
อืม
แคมปัสไม่คือถ้าเกิดให้เลือกเมนูเดียวเนี่ยเลือกก๋วยเตี๋ยวเรือ
เฮ้ย
ไม่รู้ชอบเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวเรือมากเลย
พี่ชอบกินเส้นเหรอ
ไม่กินเส้นเขากินเส้นรู้สึกก๋วยเตี๋ยวเรือมันมีความแบบนัวมีความแบบกลมกล่อมของมันแล้วรสมันจัดจ้านสามารถปรุงแต่งเพิ่มได้ถ้าเกิดมีเอ็นแก้วนิดนึงนะ
อืม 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 ดีนะ เนี่ยอันเนี้ย
แต่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยนะอันนี้คือกุ้งนะใครแพ้กุ้งอย่ากินแต่เราไม่แพ้เรากินได้พูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ
อืม โอเค
กินไหมครับกินข้าวยังครับวันนี้ยังไม่กินใช่ไหมฮะงั้นดูผมกินต่อไป
เดี๋ยวผมกินให้ เดี๋ยวผมกินให้
นี่อร่อยอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะนี่คืออะไรอ่ะอันเนี้ย
กากหมู
อ่า
ไปเรื่อยอ่ะคุณก็ไม่เล่นกับผมเลย
เอาผมก็จริงจังผมก็นึกมันใช่ไง คุณก็จะมาหลอกผมเนี่ย
อันนี้ดีกว่าที่ผมรอซาบิเช่อะไรนะ
อะไร เจวิเช่นี่แหละ
เซวิเช่ที่ผมรอมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรครับ
อันนี้ อ่ะเราลองวิเคราะห์ไหม
มันคือปลา
อ๋อปลา
ใส่แตงโมเหรอ
ตอนแรกเราเห็นไกลๆแล้วนึกว่าแค่กินผักก่อนแต่ว่ามันมีปลาไงด้วย
นี่คุณไม่เห็นปลาจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่เห็นปลา
มะเขือเทศ
ใช่ไหม
ไม่เชื่อ แตงโม
จริงปะเนี่ย
แตงโม
แตงโมแตงโม
โอ้เนอะอะไรอ่ะเอาหล่นไม่ได้กินซะด้วย
เอ้ยกินแล้วหลอกเข้าปาก
นี่เนี่ยไปคนละม้วน
เซวิเช่นะฮะ
ไป
ไปไหน ว้าว
โอเคไปอันนี้เป็นปลานะครับผมแล้วก็มีแตงโมแตงโมแตงโมแล้วก็มี
แตงโมแล้วก็มี
อะไรอันนั้นอะไร
<laughs> สับปะรดเหรอ
เอางี้แล้วเดี๋ยวเรามาบรรยายให้ฟังดีกว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อ่ะ หนึ่งสองสาม อ้าว
เป็นไงไม่กล้ากิน
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนจะไม่เข้าเลยมันเข้ากันลองดูพี่
นึกถึงนี้นะนึกถึงว่ามันจะมีเนื้อปลาที่นุ่มละมุน
อ่า
แล้วก็มีติดความติดเค็มนิดหน่อยมีเค็มๆด้วย
ความหวาน มันมีความหวาน แล้วมีความหวานของแตงโม
ความหวานจากแตงโมมันแทรกเข้ามาอยากรู้ว่ามันคือปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้หวาน
เดี๋ยวหาคำตอบให้
ใช่คือมันมีความเค็มมีความหวานมีรู้สึกว่าร้านเนี้ยทำรสได้กลมกล่อมมากเลยอ่ะ
จริงครับเค็มก็ไม่โดดหวานก็ไม่โดดคือมันกลมไปเลยอ่ะ
มันกลมมันกลมแล้วเขาบอกอันนี้ signature อย่าง
แล้วอันนี้อะไรครับ
signature
เป็นไงเจ้นะอืม
อันนี้ดีกว่า
อ่านั่นแหละ
อันนี้ดีกว่า
นี่ละมา
พร้อมแล้วคุณเริ่มก่อนเลย
พี่หั่นพี่หั่น
คุณเริ่มก่อนเลย
พี่เริ่มก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ย
อันเนื้ออะไรเนื้ออะไรเนื้ออะไร ตะเกียบมุกคุณมีเยอะแยะเลยคุณไม่เล่นเลย
เนื้อวากิวไง
เนื้อวากิวด้วย
เออ
นี่นะฮะแล้วก็เป็นน่าจะเป็นซอสมัชรูมนะครับผม
อ่า อารมณ์เฮ้ยโห
อืม อุ้ยอร่อยอ่ะอุ้ยอร่อยจริงอ่ะอุ้ยเนื้ออร่อยจริงอ่ะ
โหอันนี้ดี โอ้ย อันนี้มากมากอันนี้มาก
เฮ้ยเอาคำตอบต้องมา
น้องสู้เพิ่มไป
อยากให้คุณผู้ชมได้ดู
เดี๋ยวให้ผู้ชมได้ดู
เนื้อเนี่ยมันจะออกเป็น medium ไม่ได้ rare มากเพราะว่าถ้า rare กว่านี้มันอาจจะเคี้ยวไม่ลงกลืนไม่ลง
ถูก
คำนี้เลยแบบทำมาเป็น medium กันพอดีแล้วไซส์เนื้อเนี่ยประมาณนิ้วครึ่งเป็นไงละเอียดปะเหมือนเป็นอะ
ทำไมของผมครึ่งนิ้วอ่ะ
<laughs> แม่ก็หั่นอยู่แค่นั้นนะคุณอ่ะแล้วก็ซอสเนี่ยมีความเค็มนัวแล้วก็แบบหวาน
อ๋อ มีความเค็มนัวหวานๆครับ เอาของพี่เหรอ ไป
งงกันหมดเลยตอนเนี้ย
Let's go
ไอ้กี้ยังยี่อยู่ข้างหน้าเลย
แต่เนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มดีจริงแบบอยากให้อินเสิร์ตอ่ะ
ดีมาก จ่อไปนะจ่อไป
โอ้โห
ข้างๆคือไม่หยุดตัดเลย
โอ้โหไปไม่
อุ้ยมาแล้วครับ2 นิ้ว เอา อื้อหือ
อ่ะกินครบทุกจานแล้วเดี๋ยวให้เดาใจว่าอีกฝ่ายชอบจานไหนมากที่สุด
ไม่ต้องเดาละ
ไม่ต้องเดาหรอกง่ายมาก
เราคิดว่าเป็นจานเดียวกันด้วยจานไหนหนึ่งสองสาม
คนดูของหวาน
ครับ
นี่อะไรอ่ะ
อะไรอะ
คุณไม่เล่นเนินไม่ทันผมเลยอ่ะ
ผมกำลังจริงจังกับนิ้ววาเกลืออยู่
<laughs> เขาให้ชี้เนี่ยเขาให้ชี้
อาชี้ว่าพี่ชอบอันไหน
ให้ชี้ ชอบอันไหนแล้วคิดว่าเราคิดว่าเป็นจานเดียวกัน
อ่ะชี้
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอ้า
ให้ผู้ชมไปดูเองแล้วกันว่า
เชื่อไหมเขาตัดไม่ได้อะ
ไม่มีอะไรใช้ได้
<laughs> เขาตัดไม่ได้จริงๆเฮ้ยใหม่
มาเอามาชี้ใหม่ไหม อันนี้อ่ะ
อันนี้พี่จะบอกว่าเนื้ออันนี้ดีจริงเป็นเนื้อวากิวนะครับผมที่รู้สึกว่าปรุงออกมาได้ค่อนข้างดีอย่างที่บอกว่าร้านนี้รสชาติมันค่อนข้างกลมค่อนข้างแบบกลมกล่อม
ครับผม นุ่มผมชอบความนุ่มอ่ะ
แล้วรู้สึกว่ามันนุ่มและซอสมันชอบความรสจัดนิดนึงอันเนี้ย perfect มากๆจริง
ลงตัวที่สุด ในโต๊ะนี้นะครับสำหรับผมนะสำหรับผม ไงสำหรับพี่ด้วยอะสำหรับพี่ด้วย ตอนนี้เรากินของคาวเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ยังอยู่ในมืออยู่เลยนะ
แต่ อาจจะยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่แต่มีของหวานมารอแล้วเราไปดูของหวานกันไหมว่ามีอะไรบ้าง
พร้อมไปลุย
พร้อมตู้เลยมา
ลุย นี่ของหวานเรามาแล้ว
มาแล้วครับ
คืออะไรบ้างคุณ
โพเฟเทโลนะนี่
มันคืออะไร
มันคือโพเฟเทโล
<laughs>
แล้วก็มีไอศครีมวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็ brown butter
brown butter ถูกต้อง
อันไหนก่อนดี
เอาเลยคุณ
อ่ะผมเอาก่อนเลยนะ ผมอยากลอง brown butter นะครับสู้ไปเลย
อุ้ยดูดีนะเนี่ย
นี่นะฮะ
แล้วให้ดูอะไรนะ
นี่ไงให้ดู อ่ะลองเลยแล้วกัน
อืม
คำใหญ่ซะด้วยหนึ่งสองสาม
ขอจาน
โอ๊ยกัดลิ้นตัวเอง
กันเลย นะ
มันจึ้ง
มันจึ้งเลยเหรอ
จึ้งเอาเลย
อันนี้เป็นอะไร brown butter ใช่ไหมไอติมของเขา
ใช่ครับ
อุ้ยข้างล่างเป็นเหมือนแบบเป็น peanut butter ด้วย
อันนี้ช็อกโกแลต peanut butter
แต่ไม่ใช่ peanut butter
คือ
มันคือ brown butter เฮ้ยแต่มันก็มีถั่ว
ว่าต้องเอาช็อกโกแลต
อื้อหือ
เป็นไง
เดี๋ยว เดี๋ยวฟัน
อาการมันเป็นยังไงตอนนี้
เดี๋ยวฟันทำไม่หรอคุณ
ช็อกโกแลต ผมว่าอันนี้เป็นถั่วแล้วก็มี crunchy อ่ะ
ไปอันนี้ก็เป็น brown butter เหมือนกัน แล้วก็มี French toast ด้วยตรงนี้นะครับผมมาลองดูดีกว่านี่ ผม
ครับ
ปกติแบบเป็นสายหวานกันไหมสอง
ไม่กินหวานเป็นคนไม่กินหวานแต่อันนี้ไม่หวานมากรู้สึกว่ากินได้แล้วของหวานอย่างเดียวที่กินไม่ใช่อย่างเดียวของหวานที่ชอบที่สุดก็คือ
แล้วนี้หวาน
honey toast ก็เลยยอมกินอันนี้ จริงแล้วเป็นคนชอบ honey toast อยู่แล้วโดยกำเนิดนะครับซึ่งอันเนี้ยไอติมเขาก็หอมมากแบบ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่ใช่ต้องลองคือมันหอมมากจริงๆแล้วแบบมันนัวแล้วก็ส่วนของขนมปังเนี่ยก็จะมีแบบมีเนื้อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
texture ขนมปังให้ได้เคี้ยว เป็นแบบเนื้อแน่นๆ
เนื้อแน่นๆ
เนื้อแน่นๆอร่อย
เย็น เย็นเลยฟันเลย
<laughs> คุณมุกซ้ำไม่ได้ไม่ได้
กินพี่เสียวฟันผมเย็น
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเอาคนละมุกเหรอ
คนละมุกแล้วแบบใกล้ใกล้กันนิดนึง
แต่อันเนี้ยดี ใครที่อยากแบบว่าทานทั้งของคาวของหวานที่แบบว่าอร่อยอย่างนี้นะครับผมสามารถมาที่
ผม
COPINE นะครับผมสาทรซอย9นะครับเรียกว่ามีของคาวของหวานเต็มให้แบบลองกันจุๆเลย
รสชาติดีมากๆครับ
ครับ
แล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะครับแม็กบาร์ใน Forever You Project นะครับเพราะรักนำทางทุกวันพฤหัสนะครับ สองทุ่มครึ่ง ทาง GMM 25 นะครับแล้วก็
สามารถดูย้อนหลังได้ที่
VTV ครับผม สามทุ่มครึ่งนะครับ ก็ฝาก Mint Magazine ด้วยนะครับ volume ที่ 25 ครับผม ในคอลัมน์ Mint Hangout นะครับ เจอกันครับ
อันนี้อร่อยจริงอร่อยจริง
ขอตัวไปกินของหวานก่อน
อันนี้อร่อยจริง
อันนี้ก็อร่อยจริง
อันนี้อร่อยจริง
กินไหมเอ่ย โอเคค่ะ